กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับอยู่กับรายการ NEMO เซเดียวพลาครับ วันนี้เราจะมา
ว่าไปเองหมด เอา
รีวิวเกมปลาฉลามครับใครอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็เม้นต์มาใต้คลิปเลยนะครับ
เฮ้ย โว
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราเริ่มจากตัวตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกตัวแรกตัวแรกคือตัวเอียงจ๊ะ
ดูนะ ตัวแรกนี่ครับ ใครอยากให้ผมเล่นตัวนี้บ้างครับก็เม้นมานะ
ได้ทำ
เป็นไซส์ S S S นะครับ เป็นฉลาม ก็เท่อยู่นะ แต่ตาม่วงดูเหมือนว่ามันไปต่อยกับคนมา ตามันก็เลยม่วง
มั่ว
นี่เป็นฉลาม อีกแบบหนึ่งมันมันเป็นสายพันธุ์เดียวกัน แต่มันมีฉลามแบบเออเออแลบลิ้นด้วย แบบเก๊กเก๊กแบบอ้าปาก
จี้จี้จี้น้ำมา
เหมือนเมายามา
จี้จี้
ไอ้นี่ไอ้ฉลามเออ ฉลามเออ
ก็คุณตุกุมคุณ
แลบลิ้นฟันใหญ่
ตุกุม
อืมอ้วนด้วย
จี้จี้ตุกุมไม่ตุกุตุกุม
อืม น่ารักเลยนะครับ
ตีนะดู
ไอ้ฉลามนี่เป็นฉลามที่มีความเร็วสูง
ใช่แล้วผอมมากกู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 
มันมีสกิน นี่นะ ขยายผมด้วยตัวนี้ก็จะ เม้นมาได้เลย
กู
เนี่ยขยายผมด้วยฉลามตรงนี้ ตรงนั้น ตรงข้างบนมันมีหนามหลังตัวมัน
มดแดงมันไต่เข้าไปในเสื้อ
เนี่ยฟันหลวงสีม่วงหมดเลย
กระดุกดิกสี
นี่เป็นฉลามอะไรก็ไม่รู้ครับ
ดูดูแดง
แต่แต่งตัวให้เป็นซามูไรนะ
ไต่
ตอนนี้มันงำงำงำอร่อย
อะไร
นี่เป็นฉลามหางยาว
อะไรอะไร
ไซส์ เอ็ม นะครับ ฉลามหางยาวหางยาวว้าว แต่งตัวเป็นตัวสลัด ฉลามหัวค้อนแบบสีม่วง ขยายผมเล่นบ้างก็เม้นมาไซส์ เอ็ม นี่ก็เป็นฉลาม ผิวปะการังแต่สามารถล่องหนได้ นี่ก็เป็นฉลามไซส์ L งำงำงำอะไรเนี่ยตัวอย่างมัน กระจอก งำกินอ่ะมันกัดโชว์ นี่เป็นฉล
เฮ้ยอยากได้อ่ะ
นี่เป็นฉลาม อันนี้ฉลาม ฉลาม เออ อะไรวะ หน้าผากมัน มันแหลมคมนะครับ มันสามารถฆ่าคนตายได้ โดยการใช้แหลม แหลมของมันพุ่งเข้าไปแทงคนตาย แต่มันไม่ทำงั้นแล้วครับ มันกินอย่างเดียว อืม อันนี้ฉลามปากกว้างครับไซส์ L
เหมือนกันเหรอ
เนี่ย กลับแล้วกับฟันแหลมคม
อุ้ย
อุ้ย เนี่ย ไซส์ L ต่อไปเป็นฉลาม ปาก ปากที่คล้ายเหมือนเป็ดนะครับ มันดูเหมือนเป็ดยังไงไม่รู้ เนี่ยตามันม่วง ตัวสีขาวฉลามอะไรก็ไม่รู้นะครับใครอยากให้ผมเล่นก็
แขนน้องโดน แขนน้องโดนถล่ม
ต่อไปเป็นฉลามไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นฉลามใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ปากกว้างตัวอ้วน ใครอยากให้ผมเล่นตัวนี้ก็เม้นมาได้นะครับ
เฮ้ย
นี่ก็เป็นฉลามหัวค้อน แต่ หางมันจะสั้น เอ้ย ไม่สั้นเล็ก นะครับ ตัวมีรอยบาดแผล แลบลิ้นอีก แล้วก็เป็นฉลามไซส์ เอ็กซ์ แอล <coughs> นะครับเป็นใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แต่สู้ไม่ได้
ใหญ่
เกียร์ต่อไปเป็น
โอ้
ต่อไปก็เดี๋ยวอันนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้มันคล้ายๆเหมือนไดโนเสาร์เนี่ย
ใช่
มันน่าจะ อันนั้นกินคนได้เยอะแหละ
เจ็บ
ฆ่าปลาวาฬได้ เอ้ย ตัวนี้ มันยังฆ่าปลาวาฬไม่ได้ เอ้ย อ๋อ มาฆ่าได้แล้ว แต่ข้ามฉลามขาวได้
อุ้ย
อันนี้เป็นปลาปาก
ตัวนี้ฆ่าปลาวาฬได้ปากมันใหญ่
ตัวนี้เป็น ปลาปากกว้างนะกินได้ทุกกินกินปลาวาฬตัวใหญ่ได้ครับ โอ้โห ปากมันกว้างมาก ยังกว่าผี ดูเดี๋ยว ตามันก็ อือหือ
ใหญ่โต
จะกินไปไหน ไปชมกันไป ต่อไป เป็น เออ เขาเรียกว่านะ เหมือนเป็นใน ไดโนเสาร์เลย
ไม่เหมือน
นี่ไงฟันมันแหลม ตัวมันเหมือนไดโนเสาร์
เหมือนตรงไหน
กินแล้ว ทุกคน เอ้ย มีตามตัวใกล้ๆแล้ว เก็บไปต่อไป ต่อไปเป็นฉลามขาวครับ ผมเรียกมันว่าเมกาโลดอนนะ มีรอยบาดแผล ตาม่วงๆ เอามาแลบลิ้นแลบลิ้น
ไอ้วะ
ตัวมันลำขาว เราไปชมต่อไปครับ
ไอ้
ขยายผมเล่นตัวนี้บ้างครับ
โอ้ยมีหลายตัวนะเนี่ย
เป็นฉลามมารวมกันนะครับ แต่ละตัวจะมี ไอตัวนี้หางยาว ว้าว นี่มีปากสองปาก ว้าวเจ๊
มีหางแค่นี้
ต่อไปเป็นฉลามอะไรไม่รู้ หรือเมเมกาโลดอนเดี๋ยว
อุ้ยตัวใหญ่เลย
เมกาโลดอนมีแผลเป็นตากบาดอยู่ตรงนี้ด้วยครับ ใครเห็นบ้างครับ
ไหนไหนไหน
แล้วก็มีตาม่วง ตัวมันใหญ่มาก น่ากลัวด้วย
เอ้ย
แหลมๆกินคนได้กินประมาณนั้น ต่อไปเป็นปลา
ฮะ
อันเนี้ยผมขอเรียกมันว่าปลาก้อนหินแล้วกันนะ ไม่รู้ชื่อมันนะ ตาชมพู ดูเท่ขนาดไหน เท่ขนาดไหน ดูน่ากลัวนะครับ จำเลย ต่อไปเป็นปลาวาฬนะครับ แต่งตัวให้มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าเครื่องบินเนี่ยปลาวาฬ วาฬเพชฌฆาตครับ ฆ่า ฆ่าฉลามขาวได้
โอ้ยเหม็น เหม็นปาก
เอาไปเป็นฉลามอีกสายพันธุ์ตัวนึง
เหมือนฮาโลวีนเลย
ขอไปด้วยครับ มีเด็ก มีเด็กกระโปรงมาพูดด้วยครับ
แย่แย่แย่
ขอเอาไปด้วยครับ มีเด็กกวนมา
แน่
พูดแล้ว
แน่
เดี๋ยวเราไป
แน่
ชมตัวเนี้ย
แน่
เนี่ยตัวนี้เป็นฉลามเหมือนเขาเหมือนนักวิทยาศาสตร์จะสร้างขึ้นมาลิ้น เขียว มันเป็นฉลามสายพันธุ์ใหม่ ฉลามที่ดุร้าย ต่อไปเป็นฉลามซอมบี้ครับ นี่ครับตัวมันเป็นซอมบี้ นี่ เนี่ย นี่ครับ เนี่ยฉลามซอมบี้ครับตามันเขียว เนี่ย
จักรจี
ต่อไปเป็นฉลาม ปากด้านล่างมันเป็น อันทรงพลังมันสามารถปั่นคนกินได้อ่า
มามา
ได้ครับ เป็นฉลามสายพันธุ์หนึ่งที่โหดด้วยนะ ต่อไปเป็น มันไม่ใช่ฉลามมันคือไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์นี่แหละน่าจะเป็นตัวอันนี้มีรอยบาดแผลสีน้ำเงินดูเท่มากเลยครับ
เฮ้ย
ต่อไปเป็นฉลามหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์เท่มากครับ
เฮ้ย
ใครอยากให้ผมเล่นตัวนี้ก็เม้นมาได้เลยเท่เท่ด้วย ต่อไปเป็นฉลาม รอยสักยันต์ ไม่ใช่ปอกเนี่ย เหมือนเป็นรอยสักยันต์ ยันอะไรสักอย่างแล้ว เหมือนเป็นฉลาม
ดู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 
ฉลามที่ พ่อ แม่มดพ่อ พ่อมดแม่มดปลูกขึ้นมาแล้ว จะไปชมกันต่อไปครับ ต่อไปเป็นฉลามที่นักวิทยาศาสตร์น่าจะสร้างขึ้นมาเป็นฉลาม ที่โหดมากและดูเท่ แล้วก็มีฟันหนามอะไรของมันนี่แหละเท่มากเลยว้าว ต่อไปเป็นฉลาม ฉลามท้องสีผมเรียกมันอย่างนี้เพราะมันมี ตรงกลางของท้องมัน มีอยู่มี สีต่างๆนะครับเท่มากแต่ผมยังไม่เล่นตัวนี้นะ ใครอยากให้ผมเล่นก็เม้นมาได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นฉลามไออะไรของมันเนี่ย มีเครื่อง เอ้ยมันมีน้ำยาอันตรายอยู่ด้านบนมัน มันพร้อมที่จะปล่อยพิษออกมาเป็นมลพิษได้ครับ มีอยู่สองตา โอ้โห เท่ เท่ต่อไปเป็นฉลามตัวสุดท้ายคือ คือ ฉลามหุ่นยนต์ก็อดซิลล่า ว้าว มันเท่ๆมากๆเลย เวลาเวลามันอยู่บนบก มันสามารถยืนได้ สามารถ พ่นพลังได้นะครับ นี่นะครับ ฉลามมีทั้งหมดแค่นี้นะครับ ก็ขอเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ บาย